สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มาพบกับขุนวาลพาแซ่บคือเก่าพี่น้องครับ มื้อนี้ขุนวาลได้แกงเห็ดฟางพี่น้องครับ แกงแบบข้นๆ มื้อนี้ตำใส่ข้าวเบือพี่น้อง ตำใส่ข้าวเบือแบบน้ำเหนียวๆ นะครับ แบบเหนียวๆ คือแกงหน่อไม้นะพี่น้องครับ ผสมหน่อไม้ไปนำนะพี่น้องนะ โอ้ย แบบข้นๆ น้ำแบบข้นๆ พี่น้องครับ จ้ำข้าวเหนียวข้นๆ โอ้โห ยังแซ่บพี่น้องครับ มา พี่น้องสู่หม่องสู่บ่อนนะครับ ทางไกลทางไกล แซ่บๆ ไปนำขุนวาลเลยครับผม ซดซิมจักคำก่อนพี่น้องครับ อื้อหือ หวานกำลังแซ่บพี่น้องครับ มา มา แซ่บๆ นำกัน มื้อนี้ได้ย่างปลาหมอ ปลาเข็งนะครับผม เป็นปลาเข็งเทศ ปลาหมอเทศพี่น้องครับ แล้วก็ได้ทอดเขียดมานำพี่น้องครับ โอ้ย กำลังกรอบเลยพี่น้องครับเนี่ย ทอดแล้วเอาไปเวฟซ้ำพี่น้องครับ ตอนทอดทีแรกบ่กรอบ เอาไปเวฟซ้ำ กรอบคักไปยัง อื้อหือ มา มาพี่น้องมา ใส่กับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องครับ ในข้าวเหนียว 5 บาท มา เสียบๆ แล้วกัน จ้ำซิมน้ำก่อนพี่น้องครับผม น้ำแบบข้นๆ ข้นๆ นะครับ ตำข้าวเบือใส่พี่น้องครับเนี่ย อื้อหือ อื้อหือ ดอกตุ้มๆ กำลังแซ่บพี่น้องครับผม แกงใส่ใบผักคะ ใบชะอุ่มพร้อมพี่น้อง แบบดอกตุ้มๆ แซ่บๆ แล้วพี่น้องครับนี่ อื้อหือ น้ำข้นดีคัก เดี๋ยวลองใส่ก้างก่อนพี่น้อง ลืมหยิบถ้วยมาหยังวะ ปลาหมอเทศ ปลาหมอใหญ่พี่น้อง เนื้อแบบมันเลยครับ เดี๋ยวสิฉีกเนื้อให้เบิ่งด้านใน เดี๋ยวเลาะคีบก่อน อย่างมันเลยล่ะครับ เนื้อแบบดีมากพี่น้องครับนี่ ขาวๆ เลย เจ้าเบิ่งแบบสีออกนวลๆ จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ สีออกนวลๆ มา พี่น้อง เนื้อแบบขาวๆ นวลๆ มันคักปานหยังพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ มันมากพี่น้องครับ เนื้อปลาแบบมัน เค็มเกลือพร้อม <laughs> ช่วงนี้มันดี น้ำแกงแทบบ่มีพี่น้อง เพราะว่าใส่ข้าวเบือเข้าไปแบบเหนียว เข้มข้นแบบข้าวเหนียวตุ้ยนี่ โอ้โห แซ่บพี่น้องครับ ข้าวเหนียวคุยเลยพี่น้อง เหนียวคัก ข้น ข้น อื้อหือ อู้ มันดีครับ พี่น้องเคยกินอยู่บ่ครับ ปลาหมอเทศ มันบ่พี่น้องว่า ถ้าผู้ใดเคยกินเม้นตอบขุนวาลมาเด้อพี่น้อง มัน อื้อหือ มันอยู่ หน่อไม้เหลือจากคลิปที่แล้วพี่น้อง ใส่ช่องฟรีซไว้ แกงเห็ดก็เลยเอามารวมใส่กัน แกงเห็ดฟาง ต้องแกงเป็นดอกบ่สิ ถึงสิแบบกินแล้วแซ่บแบบได้หย่ำแบบสะใจพี่น้องครับเนี่ย เต็มๆ คำพี่น้อง เวลากิน โอ้ เต็มคำ หย่ำแบบได้รับรสแบบของเห็ดฟางแบบเต็มๆ เลยพี่น้องครับ โอ้ย น้ำข้น เข้าเบือดีครับพี่น้องครับ เห็ดฟางดอกตูมๆ ใหญ่ๆ โอ้ สดแบบเต็มคำหลายพี่น้องครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ขุนวาลขออนุญาตเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะครับ ที่คอยเข้ามารับชมนะครับ คอยเข้ามากดไลค์นะครับ เติมกำลังใจขุนวาลนะครับ จั่งใดก็ฝากรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ ถัดๆ ไปของขุนวาลนำนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม